ศิวนันค์มีดหมอสวัสดีค่ะค่ะวันนี้ก็มาเจอกันอีกเช่นเคยนะคะค่ะวันนี้จะมารีวิวมีดหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพจังหวัดนครสวรรค์ให้ทุกท่านได้ชมกันนะคะค่ะเรามารับชมความสวยงามของมีดกันเลยนะคะ ค่ะ ด้ามงาฝักไม้นะคะไม้ก็เป็นไม้เก่านะคะไม้พยุงนะคะไม้ศักดิ์สิทธิ์นะคะ ค่ะ ค่ะ มีดเก่าเดิมๆเลยค่ะ ค่ะ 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 งาก็สวยนะคะ ค่ะ มีดขนาด8 นิ้วครึ่งรวมด้ามและฝักนะคะ เรามารับชมความสวยงามของใบมีดกันนะคะ ค่ะ เหล็กเก่าโบราณเลยค่ะ เก่าเดิมๆนะคะ ด้ามและกัน แน่นค่ะ เป็นลายเสมาใบโพนะคะ ค่ะสวยงามค่ะ ท่านไหนที่มองหาอยู่ก็ทักทายเข้ามาหา 063-139-4897 นะคะ ศิวนันค์มีดหมอฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กันและกันด้วยนะคะ ค่ะขอขอบพระคุณค่ะ